แล้วประกาศบอกว่าไม่เคยรับตังค์อาจารย์น้องไม่เคยรับตังค์ น้องไม่เคยรับเงินเลยเราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจเราไม่เคยรับเงินเลย ไม่รับเงินสดนะคะแต่เอาโทรศัพท์เขามาโอนฉ่ำๆเลย แอดมินคนนี้ก็เป็นคนที่สร้างอวตารไงคะ เออ สร้างอวตารแหม่มโพธิ์ดำไงแอดมินเดือนไง ก็ไม่รู้แหละว่าหลักฐานชิ้นนี้มันใช้ได้หรือเปล่า อ่าแต่ก็ส่งให้ตำรวจหมดแล้ว เดี๋ยวให้ดู
อะไรอะไร
ให้น้องอยู่ในห้องน้ำเหรอคะ
ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่
โอเคโอเค
ฉันกลัวว่าจอห์นเขาจะโกรธฉัน
สองพันนะอาจารย์
แต่เขากลับไม่โกรธอะไรเลยแถมยังมีความสุขมากด้วย
ข้อหาโอนช้าเรื่องสาม
โอ้ยมีถึงไหมป่ะบัญชีเนี้ยไม่ถึงเห็นไหมมีแค่นี้เอง ไม่ถึงไม่ถึงอาจารย์จะเปิดบัญชีหน้าหนูแล้วนึงค่ะ
ส่วนจอห์นก็เข้าใจฉันมากขึ้น
มีหลายอัน
เอมิลี่พยายามทำงานของเธอให้ดีที่สุดโดยไม่มา
โอ้นะอาจารย์เนี่ย
โอ้โหอาจารย์น่าสงสารมากเลย
โอ้ยเจ็ดพันหมดตูดเลยนะอาจารย์เนี่ยทั้งเดือนเลยนะ
อาจารย์ไม่แกล้งไม่ไม่แกล้งไม่แกล้ง
อาจารย์
ฉันโอเคนะมีอะไรเหรอ
อุ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมดตูดเจ็ดพันเนี่ย อาจารย์นะคะ
ก็จะสั่งให้
สาธุค่ะสาธุค่ะ
ส
อ่ะบอกมาเลยแค่นั้นนะบอกมาเลย
ว่าไงนะ
เป็นหมดตูดไปแล้วเจ็ดพัน
แม่
จ๋ายางไปแล้วนะสีทองเป็นลูก
ฮะ
ขออาจารย์
โอ้โหคุ้มมากเลยนะเนี่ย
อุ้ย
ว่าเจ็ดพันเอาว่า
คุ้มมากเลยอาจารย์
อาจารย์
เขาไม่รู้
จริงเหรอ
พี่เรียนก็คุ้มสุด
โอ้ย
ๆดีดีกว่าเป็นปุ๋ยเลยนะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าลูกอาจารย์นี่เป็นปุ๋ยเลยนะอาจจะเป็นปุ๋ยไปด้วย
ถึงหนึ่งแสนแล้ว
เย้
ยังไม่ถึงหนึ่งแสนกี่
สีทองเหรออาจารย์
สีทองสีทอง
อมขี้
อาจารย์สีทอง
เสกจากขี้ใช่ไหมอาจารย์
ถามอะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม
ถามอะไรอะพี่โอ
เจ็ดพันใช้คุ้ม
เจ็ดเจ็ดพันใช้ให้คุ้มแล้ว
ใจแล้วอ่ะ
เอาไม่ให้ถามแล้ว
อ๋อเพราะว่ามันแพงนะคำตอบ
ใช่ใช่ใช่
เดินไปหากู้ที่ไหนใช้
แม่ก็ไม่ได้ห้ามลูก และไม่โอนเงินคืนเขาอีกซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าเงินเขาไม่เหลือแล้ว อันนี้อ้อไม่ได้ว่าจะด่าแอดมินอย่างเดียวว่าโง่นะ แต่ คนเป็นแม่ก็ไม่รู้จักคืนเงินให้เขาแล้วก็ไม่รู้จักห้ามลูก ตอนแรกจะให้สองพันเติมเกมไง เอาโทรศัพท์เขาไปกดเองเจ็ดพันหมดตูด แม่ก็ไม่ได้ห้ามเลยว่าอย่าไปเอาของเขา สอนให้ลูกปล้นคนอื่นแบบนี้เหรอ ดีใจออกไหมคะ หน้านี่เสียเลยค่ะ พอเขาบอกว่าเขาจะให้เป็นลูกสีทองลูกพญานาคสีทองโอ้ยกราบ แล้วยังพูดอีกเสกมาจากขี้ไหมคะ ภูมิใจตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวขอลงก่อนนะ ขอลงในต่อต่อนิดนึง แป๊บหนึ่งนะคะ กลัวทุกคนไม่ได้เห็น เติมเกม ส่ำๆ
บอกเบอร์โทรก่อนเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่
น้องน้องอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่
โอเคโอเค
ฉันกลัวว่าจอห์นเขาจะโกรธฉันมากแต่เขากลับไม่โกรธอะไรเลย
เดี๋ยวลงให้หมดละค่ะทุกแอป
ก็หาโอนช้าเลย
โอ้ยมีถึงหรือเปล่าบัญชีเนี้ยไม่ถึงเห็นไหมมีแค่นี้เอง ไม่ถึงไม่ถึงอาจารย์เดี๋ยวเปิดบัญชีหน้า
ส่วนจอห์นก็เข้าใจฉันมากขึ้นเอมิลี่พยายามทำงานของเธอให้ดีที่สุดเลย
แบบนี้เขาเรียกว่าพฤติกรรมอะไร
โอ้โหอาจารย์น่าสงสารมากเลย
อุ้ยเจ็ดพันหมดตูดเลยนะอาจารย์เนี่ยทั้งเดือนเลยนะ
อาจารย์ไม่แกล้งไม่ไม่แกล้งไม่แกล้ง
แม่ไม่ห้ามและไม่โอนคืนเขาด้วย
อุ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมดตูดเจ็ดพันเนี่ย อาจารย์นะคะ
แม่น้อง
ค่ะสาธุค่ะ
โอน
บอกมาเลยแค่นั้นนะบอกมาเลย หมดตูดไปแล้วเจ็ดพัน
ฮะ
ขออาจารย์
โอ้โหคุ้มมากเลยนะเนี่ย
ว่าเจ็ดพันว่า
คุ้มมากเลยอาจารย์
เราเขาไม่รู้
พี่เดือนก็คุ้มสุด
ลงกันนะ TikTok คลิปนี้ดูแล้วรู้แล้ว คลิปนี้ดูแล้ว รู้สึกอะไรบ้าง รู้สึกอย่างไรบ้าง คลิปนี้ดูแล้ว รู้อะไรบ้างดีกว่าในคลิปนี้ หลักฐานชัดๆนะ เพราะอ้อเคยพูดเรื่องนี้ ช่วงก่อน รอบที่สองที่เราเปิดที่มีแอดมินที่อยู่ก่อนมาพูดแม่บอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง และแม่จะไปแจ้งความจับแอดมินเพลิน แม่คิดดีๆนะคะ หลักฐานเยอะมาก
แต่ก็ยังไว้ใจอยู่นะ
แถวไหนบอกนะ
ขอคนที่เป็นฝ้านะ
ผลมากๆเลยนะ
อ่ะ ลงไปแล้ว เดี๋ยวขอลงแอปฟ้าด้วยนะคะ ลงต่อต่อไปแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ขอลงแป๊บหนึ่ง ไปปรืดลงแล้วค่ะ จะไปฟ้องศาลอีกไหม คนที่โดนไปเจ็ดพันก็คือแอดมินเดือนนะคะ ที่ไม่สนใจลูกผัวและไปดูแลลูกชาวบ้าน น่าสมเพชนะ เงินเจ็ดพันของเธอเนี่ยเอามาให้ลูกตัวเองเนี่ย ทำอะไรได้เยอะเลยค่ะ ตัวเองภูมิใจที่ได้เป็นขี้ของพญานาค ลูกสีทอง ต่อต่อช่องหลักอ้อค่ะ ช่องหลักค่ะต้นอ้อเป็นหนึ่ง ได้เป็นลูกเลยค่ะ คุ้มมากไอคนอยู่ข้างๆอัดวิดีโอก็คุ้มมากเลยนะเนี่ยคุ้มมากเลยนะ คุ้มเหรอ แปลว่า เด็กไม่ได้มีอภินิหารอะไร ใช้เงินซื้อ ว่างั้นใครจ่ายเงินใครได้เงินได้เงินจากใครเยอะ ก็ได้เป็นลูกเป็นหลานพญานาคสีทอง งั้นเหรอ แค่ให้เงินไปก็เป็นลูกว่างั้นจากเป็นน้องอยู่ดีๆ เปลี่ยนชื่อแก๊งดีกว่าไหมคะ คนนี้ที่ทำเพจอวตารไงคะ